Vad är det här?
You want to have this?
Mm.
เออ Om du vill ha, jag inte vill inte ha också.
No.
Huh?
Kan smaka.
Mm.
Visst god.
Imorgon jag sjuk. Du vill ta jag sjuk. Jag kan inte äta ost.
Ja.
กินแล้วกูก็ขี้แตกมึงเห็นกูกินให้หยังอ่ะ
Mm.
Jag har inte öl. มันไม่เบียร์เลยบ่เท่า Har inte öl.
Nära balkong.
โอ้ย Går inte.
Mm.
ไผสิไปฮอดระเบียงบ้านแล้วมันหนาว Hur mycket ute nu? 23. 22. Nära 23.
Ja.
โอ้ย
Ja.
6 ทุ่มครึ่งเสิร์ชไปเด้อค่ะไปย่างแกปั่นน้ำแก้วมาฮอดนี่ขอกันพอตายอยู่
22 nära 23.
อืม
22,7.
เออ กินน้ำบ่นี่
Helvete. Helvete.
อืม ส่วนเมืองไทยมันก็บ่ไปเนาะ
Och där. Ja. Ja, visst.
อืม ใจแล้วก็จะตีพ่อใหญ่แล้ว อ่อนอัวพอเด้อ ใส่ลูกโดด เพชรตายโซตายแห้วเรื่อง
Va?
ทอชิลีสนอดเดิด ติดตา
Ja.
อืม
I think so.
อืม
Kilen nära död.
อืม กินพริกใกล้ๆตาย
Mm.
อืม ถามว่ากินนั่น อะไรจะได้คันคูนคันคูนกินล่ะอะไรจะ มอดจีชีเวนแฮม
Kalkon.
อืม
Mm.
กินละคันคูน
Nej, inte krydda.
หุ่นกินล่ะ
Koka.
ไหมหุ่นกินล่ะอีอุ้ง
Jaha. Ja, ja.
มึงรู้โอ้ยมึงรู้อย่างเนาะโอ้ยกูได้เซ็งกับพ่อใหญ่นี่เด้
Mm.
ไก่ง่วงอบ
Okej.
เพิ่นว่าก็ต้ม
Mm.
บอกแล้วว่า ช็อตตอนตีหนึ่งมันแซ่บกว่า ไก่งวงตัวละ500 600 1,000ข่อยก็บ่เงิด
Mm.
แล้วเจ้าสิหั่นเฮ็ดหยังเจ้าก็กินเทื่อเดียวมันเบิดแล้วก็แล้วโอ้กูละนายผัวเด้อบัดนี้
Ah.
แฟนคลับผัดว่าอย่าด่าพ่อข่อยหลายผัดว่า โอ้ ข่อยต้องพอวิน
Mm.
ที่แรกก็บ่อยากหรอก
Ah.
กัด
Ja. Mycket, mycket gott.
เออคันแซ่บได้ก็มาสกุล
Oj. Mm. Mm.
แซ่บบ่ กัด
Ja.
แต่ว่าโอเคสัก
Mycket gott. Mm.
กินในเมื่อโลดสิมาหยอมอย่างนี้พ่ออัน
Mm.
เออ ฟังเล่าหูเรื่องเสย <laughs> เราเอา
Oj.
กูดว่าแอตาอุบ
Ja.
Bara liten. Jag inte spara. Vi ska imorgon.
Mm.
Jag sa เพชร Vad är?
Va?
Vad?
Nej. Mm.
อืม
Gott.
แล้วไม่หนัง ฮอตปะ
Mhm.
เชิด
Mm.
ขอบคุณความอ้วน กินไปด้วย
Mm.
ชกให้เล็กๆเจ็บหยอก อ้วนลงไปมันบอกให้ไง กินไปเพื่อเขาบ่ย่ำขึ้นนะฮะกินเข้าไปเออ
Oj.
อูสอีดินมุนเอิม <laughs> Vill du sova i natt och äta på natten? เดี๋ยวมาลุกมากินย่ำขึ้นบ่ติดไว้ที่มันถือปาก เขากินไหม
Åh.
บอกภาษาลาวก็เสือกหูเสือก
Mm.
บ้านๆเด้อช่องไม่น้อยนะ มารยาทดีเบิ่งช่องมันน่ะบ่ได้ดอก หรือว่าอันนั้น แล้วก็สามารถเอานิ้วซี่ แตะข้าวเหนียวได้ พอต้องอมคลิปลิส Om vem äter så som har en finger med klipplis så det är jätteduktigt. Smaka.
Åh, mätt som fan.
ซิมบ่ซิมบ่บ่อิ่มหลายพุ่นนะ
Mycket mätt.
เออ Vad säger jag på Thailand?
Im.
อิ่ม
Mycket im.
ข่อยก็เอิ่มเจ้าก็เอิ่มเอาหักใส่กันนะบัดนี้
Oj. Oh.
เนาะ หักมาเถอะ ออกเอาหน่อยที่ถ้วยนี่ก็จะกิน
Oj, oj.
เนื้อกับมดปักกับมดรัตนา จำไปค่ะจำไป เจ้ากินข้าวอื้อ ข้านยำแล้ว